แม้ว่าจะมีคนบรรลุมรรคผลมาก ตามที่พูดกันหรือปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ แต่ก็ดูก็มีคนอีกมากที่ทำตัวเป็นข้าศึก แก่พระพุทธเจ้าหรือแก่ธรรมะ รู้จะมากกว่า ผู้ที่ รู้จัก เข้าใจหรือยอมดื่มนี่ มากมายหลายเท่า นี่ก็ยุค ที่คนเขานิยมทางจิตใจแล้วก็ยังมี คนที่ไม่ยอมเดินไม่ยอมดื่ม ที่มาถึงสมัยหรือยุคที่ โลกกำลัง นิยมวัตถุมันก็ยิ่งเป็นมากขึ้น นี่ปัญหามันก็เลย มีขึ้นมาว่ามันเพราะเหตุใดเพราะความยากความง่ายหรือเพราะอะไร นี่ถ้าจะมองกัน ให้ลึก ไอ้เรื่องความยากหรือความง่ายนี่มันก็มี ความหมายพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งคนเรามักจะไม่ค่อยมองกัน แต่คนโบราณเขา มองกันมาก เขาจึงพูดว่าไอ้ยากนะเพราะมันไม่อยากจะทำ ที่มันยากเพราะมันไม่อยากจะทำเพราะมันฝืนความรู้สึกเพราะมันไม่อยากจะทำโดยเนื้อแท้แล้วมันไม่ได้ยาก นี่ขอไปคิดดูกันบ้าง ไอ้พวกที่ บอกว่ายากปฏิเสธว่ายาก เป็นปฏิบัติธรรมะนี่เป็นของยาก การไปนิพพานเป็นของยากอะไร นี่ก็รวมอยู่ในคำพูดนี้ คือยากเพราะไม่อยากจะทำ ที่ไอ้ไม่อยากจะทำนี่มันก็มีอยู่สองในคือว่า ไม่อยากจะทำเพราะว่า มันกำลังหลงอะไรอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอร่อย แก่ความรู้สึกของเขา พอหันมาทางนี้มันก็กลายเป็นของยาก นี่อย่างหนึ่งมันก็ยากเพราะไม่รู้ เพราะความรู้ไม่พอหรือเพราะไม่รู้เพราะโง่ อยากเพราะไปหลงกินอะไรอยู่ ก็มีอยากเพราะโง่ไม่รู้จักในสิ่งนี้ก็มี แต่รวมความแล้วมันก็เป็นเรื่องอวิชชาโดยการคือความ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ในเรื่องทั่วๆไปก็ควรจะพิจารณากันอย่างนี้ว่าไอ้ความยากเนี่ยมันอยู่ที่ไม่อยากจะทำ ไม่สนใจจะทำ มันก็เบื่อล่วงหน้ามันก็ยาก ถ้าอยากจะทำถ้าสนใจจะทำแล้วมันก็ง่าย ขึ้นมาเกิน 50% ท่านจึงให้ปลูก ให้ความรู้ความอยากจะทำนี่กันเสียก่อน ซึ่งเราจะต้องสนใจด้วยเหมือนกัน สำหรับความยาก หรือความง่ายที่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องวัด เพราะคนมันไม่เหมือนกัน ถ้ามันก็จะเหลือเพียง 50% นะ แต่ถ้าว่าคนเราอยากจะทำแล้วมันก็ง่ายไป 50% นะไอ้เหลือ 50% นี่มันก็เกี่ยวกับสติปัญญาความสามารถของคน แต่แล้วมันก็ไม่เหลือวิสัยเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องเกิน 50% ในความที่มันจะเป็นไปได้นะเพราะมันอยาก แล้วมันก็ 50% แล้วทีนี้มันยังมีสติปัญญาอีกบ้างก็ต้องเกิน 50% นั้นคนก็ควรจะเป็นไปได้ ในการทำ ในสิ่งที่ว่ายาก ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่จะต้อง ดูให้ดีกันอีกอย่างหนึ่ง คือว่าเราอาจจะโง่ อย่างไม่รู้สึกตัว อยู่อีกบางอย่าง คือเรามักจะเอาแต่ ความรู้สึก ในยุคปัจจุบัน เป็นหลัก ในเวลาปัจจุบันของเราเป็นหลักเราก็ไม่เคยจะรู้ไอ้สิ่ง ที่ถอยหลังไกลออกไป คือไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่ยากมากจนเขา แต่เขาคิดได้หรือทำได้เรื่อยเรื่อยมาสอนให้ ทำกันตามเรื่อยๆมาจนมันกลายเป็นของง่าย นี่ระวังให้ดี ไอ้สิ่งที่มัน คิดกันว่าเหลือวิสัย มันกลายเป็น ของง่ายไปเสีย ในที่สุด ก็มีอยู่มาก ในทางวัตถุ ถ้าเราดูไว้ ผลิตผลที่ก้าวหน้าของสมัยปัจจุบันเรื่อง การประดิษฐ์ เกี่ยวกับสมัยนี้ เรื่องวิทยุเรื่องโทรทัศน์เรื่องอะไรที่กำลังมีอยู่เนี่ย เป็นของยากสุดวิสัยของคนเมื่อไม่กี่สิบปีหรือร้อยปีอยู่นี่นะ เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นของธรรมดาสำหรับเด็กๆ มาเรียนมาทำมาแก้มาได้ง่ายไม่ยากเลย วันหนึ่งผมนั่งดูต้นกระจูด ในกระถาง ที่เลี้ยงปลา ความคิดมันก็ เกิดขึ้นมา เห็นในความ รู้สึกของคน สมัย โบราณนู้น ที่ว่าทำไมถึงรู้จักเอาไอ้ต้นกระจูด มาสานเป็นเสื่อเป็นกระสอบ ซึ่งคุณก็ลองคิดดูบ้าง ว่าคนสมัยหิน หรือต่อจากถัดจากสมัยหิน ต่อด้วยกับสมัยหินนี่ จะรู้จักนุ่งผ้าอะไรขึ้นมาได้อย่างไร